ยับออกเสียมาสิหนทาง ทำงานแล้วทำงานแล้วงานทำแล้ว เอา ครับบักลำไยครับเด้ครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นั่งดีๆลูกนั่งดีๆเดี๋ยวยายพาไป อะไรนะ อ่า ไง ลำไยเหรอลูก ขึ้นรถเหรอ อิ่มยังหนูกินน้ำไหม หนูแก่ไหมยายแก่ให้ ยายแก่ให้มา อ่ะลูกอ่ะ แกะได้ไหม แกะได้ไหม <laughs> สายตา <laughs> เออสายตาเพชร <laughs> อุดอุด ร้อนไหม ร้อนไหมลูก อุดอุด อีหลาเทปูนในตากันเด้อเรียบร้อยกันเด้ออีหลาตั้งสีเข่าขอนแก่น ตอนบ่าย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณดาวส่งดาวให้หนูหน่อยจังสี่แน่แม่ข่อยจังมีแห้งเบิ้งอันไรให้มุกเจ้าเบิ้งแน่ ข่อยก็อยากได้ดาวอยู่แน่นอนจังไกลบุญเลยทั้งอยากได้แต่ดาว <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาชมเยอะๆนะคะขอบคุณมาก นาอาดนาอาดไปเป็นอีหยังอยู่อุบลผุนแห่เทียนอยู่อุบลผุนลุงวีดโทรมาเมื่อกัน เทบัดนี้ก็พอแล้วจ้าแล้วแล้วบัดนี้ รถมันแล่น เลี้ยวยามฝนตกมามัน นั่นยาก ไว้จะให้เด็กน้อยเล่นยามมามันก็สบาย
โอ้ย
ได้จะเอามาเทไว้กองหลังบ้านใส่พ่อฝนมีแก้มาไว้ให้ให้เขาเด็กน้อยมันเล่นหลังบ้านเอาซ้าย อะไรนะลูก จ๋าจ๋าได้ยายถอยให้เดี๋ยวยายพาขี่ลูกเดี๋ยวยายพาขี่เนาะ ยายพาขี่อ่ะนั่งลงดีๆ อ่า พี่โซพี่โซ พี่โซจ๋า มาอยู่กับน้องแป๊บหนึ่งยายเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
พี่โต ไปไหน นั่งตรงนี้ไหม
อ่านั่งตรงนี้ไหมพี่โซ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเข้าห้องน้ำก่อนลูกเดี๋ยวยายพาน้องขี่รถเอามาตรงนี้ก่อน อ่ะดูดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะยายเลยสดอยู่แป๊บหนึ่งเด้อลูกเด้อเดี๋ยวยายเข้าห้องน้ำก่อน
พี่โตนั่งเอง ไม่ปวดอยากปวดอยากปวดปวด เอาไปเอาไป ว้าย โอ้พี่พี่หรอพี่พี่บอพี่พี่พี่